โอ้ยของเล่นเต็มไปหมดเลยดูสิครับ ตัวแรกเลยมาดูกันครับ มันอยู่ในกล่องนะครับ มันเป็นไอ้เข้มันจะมีสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีเหลืองแบบนี้นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในนะครับจะได้สีอะไรมันเป็นแบบใส่ถ่าน3ก้อนนั่นเอง มาลุ้นกันเลยนะครับแทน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 โอ้เราได้สีเหลือง นี่ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะพยกหัวพยกหัวอย่างนี้ ไหนลองเปิดเจ้าเป็ดมาวิ่งเป็นเพื่อนมันหน่อยสิครับ ว้าวเจ้าเป็ดออกไข่แต่วันนี้ไม่มีไข่ นะครับ เปิดพิกาจูให้หน่อยครับ มาวิ่งเป็นเฮ้ยมีไฟด้วยเจ้าพิกาจูกระดิกหางได้ด้วย เอ้ยนี่ดูหน้ามันน่ารักมาก เราเอาซีบ้ามาแข่งกันดีกว่ามาเปิดครับสีเขียวแข่งกับสีชมพูนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย one two three let's go ไปโย่โย่ สีเขียวชนะนะครับโอ้โห เอาไดโนเสาร์2สายพันธุ์มาแข่งกัน one two three let's go โอ้มันวิ่งช้าพอๆกันเลยนะครับ2ตัวนี้ ต่อไปเราก็จะเอาม้า อันนี้คือม้าเฉยๆแข่งกับม้าลายรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสามไป let's go โอ้ กลับมากลับมา ปิดนะปิดได้แล้วโอเค สำหรับวันนี้เราก็จะขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ งวดหน้าเรามีของเล่นอะไรเราจะมาเล่นกันอีกนะครับ bye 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 ก่อน